สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวแพรวปานทองคำค่ะ ก็จะไปซื้อของค่ะ ซื้อของที่โลตัสนะคะ นานๆจะไปทีหนึ่งจะไปครั้งหนึ่ง เพราะว่าวันนี้ก็เนื่องจาก ลูกสาวนะคะ เขาก็ เดือนก่อนเขาก็ลงใต้เนาะ ไปใต้ไปจังหวัดตรังนู่นจ้ะ แล้วก็กลับมาก็น้องก็ไม่สบาย ต่อยาวเป็นเดือนเดือนนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันเนาะ ของใช้อะไรก็หมด บางอย่างก็หมด แล้วก็ต้องไปซื้อเนาะ ซื้อพาเขาไปซื้อนั่นแหละค่ะ ของใช้ส่วนตัวนะคะ นอกจากโรงเรียน มอบให้นะคะ แล้วก็ของใช้ส่วนตัวนี่เราต้องดูซื้อเองนะคะ เราก็จะไป เมื่อกี้เราก็ผ่านตรงตลาด รัตนากรนะคะ ตลาดตรงนี้ที่ เคยมาซื้อของค่ะ แต่ว่าก็ไกลอยู่นะ ไกลจากบ้านค่ะ ทีนี้ก็โอ้ยพี่น้องจะพาไปดู นิคมอมตะชลบุรี โรงงานหลายร้อยหลายพันโรงงาน โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารมากจ้ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะ ผ่านไป โรงงาน เอสนะคะ นี่ค่ะ นี่ ผ่านโรงงานเอส โอ้ย พี่น้องเอ้ย โรงงานเยอะแยะมากมาย พี่น้องเอ้ย เจริญ เจริญเนาะค่ะ แต่ละโรงงานก็จะติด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 กันเนาะ โรงงานก็จะใหญ่โตนะคะ แล้วก็จะไปกันเลยค่ะ ไปกัน ครอบครัวแพรวปานทอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ครอบครัวสองฝั่งโขง แล้วก็จะ พาไป ซื้อของนะคะ ตอนนี้เราก็จะพามาเส้นนี้ก็ไกลเหมือนกันนะคะ ไกลมากเหมือนกัน ไปเส้น นิคมนะคะ พา แฟนๆ พ่ออาเกลบอกว่าไปดู พาเข้าไปดูโรงงานว่า ไปดูบริษัทแบบหลายๆโรงงาน หลายๆร้อยหลายพันโรงงานเนาะ มันก็ได้พามาทางนี้นี่พี่น้อง โรงงาน สบู่ยาสีฟัน อยู่ตรงนี้เลยจ้า แป้ง อยู่ตรงนี้เลย นี่ค่ะ โรงงานคอเกตนะคะ โอ้ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ แล้วก็เราก็จะไปกัน ผ่านหลายๆโรงงานที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูก็บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเขาผลิตอะไรเขาทำอะไรนะคะ ก็แค่จะผ่าน ให้ดูว่า โอ้ ประเทศที่เจริญนี่เนาะ โห โรงงานแต่ละโรงงานนี่ใหญ่โตมโหฬารมากๆ ประเทศที่พัฒนา ประเทศที่เจริญนะคะ ก็จะมีโรงงานเยอะแยะมากมายของกินของใช้ โอ้ เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงงานนะคะ ยังไม่พ้นจากโรงงานนะคะ เนี่ยขนาดแบบ แฟนก็ว่ามาทางลัดสุดๆแล้วเนาะ ก็ยังไม่พ้นอย่างโรงงานอีกนะคะความเจริญรุ่งเรืองของเมืองไทยของประเทศไทยค่ะ มีโรงงานเยอะแยะมากมาย นี่ก็ยังอยู่ในโซนโรงงานอีกนะคะ โซนบริษัทเนาะโซนโรงงาน ในขณะนี้ในนิคมนะคะเนาะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีรถนะคะ เพราะว่าช่วงที่ไปนี่ก็ประมาณช่วง เที่ยงนะคะ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะคะ ก็รถก็จะโล่งๆเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันอาทิตย์ รถก็จะโล่งแล้วก็ไปถ้าเราไปช่วงเย็นนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงกันเลยค่ะช่วงเย็นกับช่วงเช้าช่วงเข้างานเลิกงานนี่โอ้ รถติดบักยางคักเลยพี่น้องเอ้ยหนูก็เลยว่า วันนี้พาไปเส้นในหน่อยก็ว่า <laughs> อยากเห็นโรงงานแบบเยอะๆนานๆเรานานๆจะไปนะคะนานๆจะไปที่ถ้าไม่มีธุระไม่จำเป็นอะไรก็จะไม่ค่อยมานะคะเส้นนี้เพราะว่าช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงบ่ายอะไรรถก็จะหลายหลายนะเนี่ยค่ะช่วงหยุดยาวด้วยแหละอาจจะช่วงหยุดยาวแล้วก็ เป็นช่วง พักเที่ยงค่ะก็เลยไม่ค่อยมีรถเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เยอะแยะมากมายเป็นโรงงานที่ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะโรงงานใหญ่มีพนักงานหลายร้อยหลายพันคน เราก็จะมาผ่านทางนี้นะคะก็ยังอยู่ในโซนของโรงงานอยู่นะคะ จะพาให้พี่น้องให้ FC เนาะบางท่านก็อาจจะเคยเห็นบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะเนาะก็จะให้ดูนี่อยู่ขวามือแวบๆนะคะบริษัทไดกินนะคะเราก็จะพาผ่านไปอย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะให้ดูเนาะ นี่แหละค่ะ ความเจริญของประเทศไทยเนาะ ประเทศพัฒนาโอ้ยพี่น้องเอ้ย ที่มาช่วงนี้พี่มาเส้นนี้เพราะว่าช่วง เรามาช่วงเที่ยงแล้วจะไม่ค่อยมีรถแล้วก็เป็นวันหยุดนะคะเป็นวันหยุดยาว3วันเนาะก็ได้มา เส้นนี้จ้ะ ก็ไกลเติบอยู่นะก็ยังไม่พ้นนะคะเนี่ยโรงงานยังเป็นโรงงานอยู่ โอ้ยังบอกโอ้ยเนาะเราก็ มาให้เห็นแล้วก็ไปกลับรถมานะคะแล้วก็จะมาเลี้ยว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 ตรงนี้ตรงไหนเนาะทางเลี้ยววันนี้เอาโอ้เห็นแล้วนี่เด้ทางเลี้ยวเข้ามานี่อุ้ยพุ่มไม้พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาก็เอิ้นต้นชำสาเนาะต้นชำสาแล้วก็อันนี้เรียกอะไรต้นจามจุรีไหม เนาะ แถวบ้านเอิ้นต้นจำชาสองฝั่งนี่โอ้มาตรงนี้ร่มเย็นเนาะ อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยมาตรงเนี้ยโอ้ยร่มเย็นสบายนะ ต้นไม้สองฝั่งสองข้างทาง นี่จ้ะโอ้ยเนี่ยเราจะเลี้ยวตรงนี้เอาเลี้ยวมาแล้วโอ้ย ก็เป็นโลตัสจ้ะโลตัสมาซื้อของใช้ มาซื้อของกินค่ะมาซื้อ
เข้าไปเดือดร้อน
ของใช้ ของลูกสาวนะคะ ยิ้มแป้น
10 บาท
มันไม่ได้แล้ว ดูไม่ได้แล้วหมดเวลาแล้ว
พ่อจะพา บอกพา
มีเรื่องอะไรอ่ะ หมูนะไงหมูจุ่มไง เออก็ขอไปหน่อย
รอเดือนธันวาเลยภาคใหม่ด้วย
เหรอ
ขายที่โรง
น่าดูไหมล่ะ
พ่อเดือนตุลาเลยอ่ะงานใหญ่เอลซ่าภาคใหม่มา ตุลาเอ้ยธันวาเดือนสุดท้ายเลย
ไปร้อยเลย
ไปซื้อของกัน ไปเล่นขับเกม
ของเข้า ซื้อของเข้าหอให้แพรวพราว เออต้องหา ต้องลองใช้แบบอื่น
ลองเข้าแอปไปดูอ่ะ
อ่ะ
หมด
ไป ไม่ต้องซื้อเยอะนะเอารถมาแต่ว่าไม่ต้องซื้อเยอะ
อ่ะพอเลี้ยงพอนี้ แม่ เหมือนพ่อเลย เกลมีเนย เกล มีเนย น่ารัก ไปกันต่อ
มารอบนี้ตุ๊กตาเยอะนะ
พ่อเลย ดิเล็ก อันนี้เขาไว้ทำ ขนม หัวนอนปลายเท้า เดี๋ยว ทีวีแล้ว
ดูได้แค่นั้นนะ
เป๊ปซี่โซดาหมด เอากี่ขวดดีแม่
สองขวดของแพรหมดยัง
หมดแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ คราวที่แล้วอะนะ
ได้
กินกับใครเพื่อน
แล้วก็รุ่นพี่
แล้วแบ่งพี่เปล่า
โอ้ย
ซื้อไปอีกว่านะเอาคนละขวดนะแบ่งกันคนละขวด
ไม่เอาเนี่ยคนละขวดแม่สองขวด
เออหนูก็ไปโรงเรียนขวดหนึ่ง
มี นี่กิน
อะไร อะไรเยลลี่เหรอ
ได้ อยากกิน แค่นี้แหละ
ไปไหน
ไปกันค่ะ
ไปไหนไปไหนเอาไป
ไปซื้อขนม
ก็ดีหมดแล้ว ก็จะติแม่อันนู้นแพงจัง อันนี้แพงจัง แต่หนูก็อยากกินนะแม่นะ แม่ก็บอกว่าโอ้มันแพงไปลูกไม่ต้องกินหรอก เราไปกินขนม5ห่อ5บาทพุ่นละลูกเอ้ย อันนี้มันก็แพงนะแม่ อันนี้ก็แพงนะแม่ แต่หนูอยากกิน แม่บอกว่าโอ้มันแพงแล้วก็ไม่กินแล้วลูก <laughs> กำลังพิจารณาราคา พอแม่บอกว่ามันแพงไปลูกไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกไม่กินหรอกหัวเราะกัน อันนี้ก็อยากกินนะแม่ก็จับได้แต่จับจับดูจับจับดูลูก จับได้ จับได้บายได้ว่าซั่นเนาะ แต่เราไม่ซื้อหรอกลูกดูไว้ก่อนเรายังไม่มีตังค์ซื้อมันแพง อาคิดมากคิดมากอาเกลไม่ได้ดังใจ พี่ก็บอกว่าโอ้อันนี้แพงจังแม่29บาทเพิ่นว่าได้ข้างนอก20บาทเองทั้งที่ว่าข้างในก็ไม่รู้เป็นอะไรเพิ่นว่าในตามภาษาเด็กน้อยเนาะ โอ้ยสมัยก่อนก็ซื้อแล้วโอ้ยเนาะต่อพอโตมาเริ่มคิดได้ ส่วนน้องส่วนอาเกลไม่ได้ดังใจเมื่อยว่าซั่นนะโอ้ยเสียอารมณ์ ไปทางใดล่ะลูกสาว บ่ได้ดังใจเนาะเพราะว่ามันอยากได้แม่บอกว่ามันแพงไปลูกก็ได้เท่านี้ละจ้านี่ของใช้ของกินก็ได้ มีน้ำยาปรับผ้านุ่มมีขนมกรอบแกรบห่อละ5บาท5บาทจ้ะแล้วก็ของใช้ส่วนตัวของลูกสาว มีแชมพูมีของใช้ส่วนตัวเพิ่นน่ะจ้ะ พอเดินออกมาเนาะค่ะซื้อของเสร็จแล้วแม่แม่หนูอยากกินน้ำแก้วละ20บาทแม่มันก็ไม่ได้แพงนะว่าซั่นเนาะ ส่วนอาเกียวก็บอกว่า แม่แม่ให้พี่แพรกินคนเดียวนั่นแหละหนูไม่กินคุณอาเกียวบอกว่า กินด้วยกันก็ได้ทั้งนั้นอาแก้วเดียวเอา1แก้วนะก็ซื้อ1แก้วค่ะพี่น้อง2คนกินด้วยกันจ้ะแม่บอกว่า กินได้ค่ะก็กินด้วยกันแก้วละ20บาทร้านนี้ถูกจริงขายได้ยังไงเนาะแก้วละ20บาทเลยค่ะ
เอาอะไรดี อันไหนอ่ะ แซบอะไรอ่ะแซบอะไรอ่ะ เฟสติวัลเหรอ เอาอันไหน เอาอันไหนดี เลือกแล้วเดี๋ยวลูกค้าเยอะนะ พอแล้ว
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เกลเอ้ย ได้เต็มคันรถเลย
วันนี้15 บาท
นะ15เหรอ หอมจัง หมด เออ เป็นเหตุอีกแล้ว ลืมซอสแหมแล้วก็พนักงานไม่ได้ใส่ให้อ้าวหิ้วกลับเข้ามาใหม่มาเอาซอส มาเอาซอสมะเขือเทศมาแม่พามาหน่อยว่าซั่นน่ะก็ต้องพามานะแม่พามาเอาซอสหน่อยแม่ก็ต้องพามาไม่มีซอสกำลังขึ้นไปกินในรถแล้วไม่มีซอสเพิ่นว่าสิโอ๊ยก็ต้องกลับเข้ามาอีก กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ามานั่งกินที่บ้าน กินต่อนานๆมีครั้งหนึ่งกินหยังก็บ่แล้วพี่น้อง แต่ตำบักหุ่งสิมากินกับไก่ KFC พี่น้องเอ้ยผู้ใดเคยกินแหน่พี่น้อง ไก่ FC ก็บ่มีหลายดอกพี่น้องเอ้ยกลับมามันเป็นแบบอยากเผ็ดๆนะ เลยมาตำบักหุ่งใส่หน่อไม้แหน่ ใส่หมักถั่ว ตกแลงมาพี่น้องเอ้ยมาส่งเด้อบัดนี้มาส่งลูกสาวคือเก่า มาส่งลูกสาวอยู่โรงเรียน ประจำเพิ่นน่ะจ้ะ ตอนเช้ามารับตอนเย็นก็มาส่งรอยันมืดพุ่นละจ้ะ ทำยังไงล่ะเนาะชีวิตคนเป็นแม่นี่ ตอนเช้าก็ไม่เช้าเท่าไหร่จ้ะมารับเพิ่นแล้วก็ตอนเย็นก็มาส่งก่อน6 โมงเย็นนิดๆ นี่ก็เป็นหอพักเพิ่นเนาะ นี่จ้ะอยู่ยันมืดยันค่ำ ขึ้นหอแล้วส่งขึ้นหอแล้วพู้นเสื้อฟ้าเสื้อเหลืองพุ่นละนะ